กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็กลับมา กันแล้วมาอีกครั้งนะฮะ กับช่องสล็อตเฮียหมีนะครับ วันนี้มาเล่นเกมใหม่นะฮะ ของค่าย พี จี Totem Wonder นะฮะ อ่ะจะเป็นยังไงเราก็ไปติดตามกันเลยนะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ bet สองนะฮะ ด้วยทุนห้าร้อยบาทนะครับผม ไปเลยฮะสิบหมุนครับผม เกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เกมใหม่มาแรงเลยนะครับ เช่นเคยนะฮะ เวลาที่เฮียเล่นก็ประมาณ ห้าหกโมงนะฮะ ก็จะเล่นประมาณนี้เป็นประจำ อย่าลืมนะคะว่า คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงและสนุกสนาน ไม่แนะนำหรือชักชวนให้เล่นตามนะฮะ ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะ เฮียมีแจกเครดิตฟรีทุกวันนะครับผม เดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์กิจกรรมไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม เข้ามาร่วมสนุกกันได้แล้วพูดคุยกันได้นะฮะ ไปต่อดีกว่านะฮะ อีกสิบหมุนฮะ bet สอง ไปกันยาวๆนะฮะ ดูซิว่าเกมนี้จะแตกดีให้เฮียหรือเปล่า วันนี้เฮียจะได้สักเท่าไหร่ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ยังไงซิยังไงซิ อืมอืม ยังไงฮะยังไงฮะ อืม เพิ่ม bet กันดีกว่านะครับ ไปที่ bet ห้าเลยแล้วกันแล้วครับผม ไปเบาๆก่อน ไปครับ สามสิบหมุนเลยครับ ไปกันยาวๆนะฮะ วันนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับผม อืม ยาวๆไปครับ อืม อืมโอ้โหพี่ไวคู่ มาแล้วนะฮะ ไวคู่เข้ามาแล้ว ยังไงซิยังไงซิ สวยสวยสวยๆโอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วนะฮะผม ยังไงซิยังไงซิ ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โห รางวัล super mega มาแล้ว ยังไงซิเพิ่ม bet กันดีกว่าฮะ ไปที่ bet สิบนะครับ สิบหมุนเลยฮะ ยังไงซิยังไงซิ ยังไงฮะ ไปต่อกันยาวๆเลยนะครับผม ยังไง ฟีเจอร์ไว้คู่เข้าอีกแล้วโอ้โหอะไรมันจะมาดีขนาดนี้ มาด้วยที่ทุนห้าร้อยนะฮะ ยังไงที่โอ้โหรางวัล super mega เข้ามาแล้ว ยังไงฮะยังไงฮะ เราจะจบกันที่เท่าไหร่ดีนะครับวันนี้ ไปฮะ เพิ่ม bet กันดีกว่าไปที่ bet ยี่สิบ ค่อยๆปรับ bet นะครับทุกคนไม่งั้นถ้าอยู่เฉยๆนี่เราจะแย่หมดเลยนะฮะ เงินจะแบบไม่ค่อยคงที่รางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วนะครับผม มันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว ขนาดนี้เลยเพิ่ม bet ไปเลยครับผม bet สี่สิบครับสิบหมุนเริ่มเลย ยังไงซิยังไงซิ หน้าวายเข้ามาอีกแล้วนะครับ รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว ยังไงซิ ยังไงฮะยังไงฮะ ไปกันต่อยาวๆเลยนะฮะ ยังไงซิยังไงซิ ฟีเจอร์ไว้คู่เข้าอีกแล้วนะครับผม รับรางวัลกันสักหน่อยฮะขนาดนี้แล้วก็ เราจะไม่อยู่เฉยนะฮะ เพิ่ม bet ไปที่ bet หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมไปที่สิบหมุนฮะ ไปกันยาวๆฮะ ยังไงซิยังไงซิ ไปยาวๆเลยนะครับผมวันนี้ ยังไงฮะยังไงฮะ ไปกันยาวๆไปกันต่ออีกสิบหมุนนะฮะไปที่ bet หนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะฮะยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ นะครับผม ไปกันยาวๆ อย่าหยุดครับอย่าหยุด ไปกันยาวๆฮะ เรื่อยๆไปเลยครับผม หน้าวายมาแถวเดียวนะฮะ เสียดาย ไปกันต่ออีกสักสิบหมุนแล้วกันครับผม ยังไงซิยังไงซิ ยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โหหน้าฟ้าหน้าฟ้าคูณสาม เบาๆฮะ ฟีเจอร์ไว้คู่เข้าอีกแล้วนะครับผมเบาๆแตกกันไปยาวๆดูซิคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่กันเชียว โอ้โหคูณ หกอะครับ รางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้ว คนจะรวยช่วยไม่ได้ ไปกันยาวๆเลยนะครับ ไปฮะ ยังไงสิ เพิ่ม bet กันไปเลยฮะ ขนาดนี้ไปที่ bet สี่ร้อยเลยฮะ ไปเลยฮะ สิบหมุนครับผม มาด้วยทุนห้าร้อยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้เฮีย เล่นเกมอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะฮะ บอกกันได้แนะนำกันได้ ปรึกษาเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้นะฮะ ยกเว้นเรื่องเงินเพราะเฮียก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน หน้าไว้คู่เข้าอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห สวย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 เลยฮะ เฮ้ย วายคู่เข้าอีกแล้ว อะไรมันจะแตกดีขนาดนี้ ยังไงฮะ ยังไงฮะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ เราอย่าหยุด เราอย่าหยุด ยังไงฮะ ยังไงฮะ หน้าวาย ไปสักสิบหมุนแล้วกันครับผม ดูเชิงไปก่อน ดูเชิงไปก่อน เออ วายสวยๆ หลอมๆเลยครับผม ยังไงซิ ยังไงซิ เอ้ย รางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้ว ไปกันยาวๆคูณสิบห้าครับผม รางวัลก้อนโตอีกแล้ว อะไรมันจะหมานดีขนาดเนี้ยเนี่ย เอ้ย มันดีเกินไปหรือเปล่า ยังไงฮะ โอ้โห หน้าเขียวคูณสอง โคตรสุด บอกเลย ไม่มีอะไรสุดเท่านี้แล้ว ไปเลยฮะ ขนาดนี้เราเพิ่ม bet ไปเลยฮะ ไปที่ bet หนึ่งพันนะครับผม ไปสิบหมุนฮะ ไปยาวๆหน้าฟ้านะฮะ เข้าอีกไหม เอ้ย หน้าเขียวเข้ามา เอ้ย คอมโบคูณสาม แตกดีจริงๆเลยนะครับผม หน้าวายเข้า อือหือ วายเขียว วายเขียว อย่านิ่ง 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 หน้าฟ้า แตกเล็กแตกน้อยนะฮะ หน้า เอ้ย หน้าไหน สิบหมุนสักทีฮะ อีกสักสิบหมุน หน้าไหนก็ไม่สดชื่นเท่าหน้าเธอ อะไรอ่ะ โอ้โหรางวัลก็ตรงมาอีกแล้ว ไปเลยฮะ จังหวะนี้ อัน bet ไปเลยครับ bet สูงสุด สองพันฮะ ไปเลยฮะ สามสิบหมุนสุดท้ายฮะ เราหยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ หน้าเขียวมาแล้วฮะ คูณสี่ ยังไงซิยังไงซิ ขอดีๆ ขอดีๆ เออ หน้าฟ้าคูณสาม ขออีก ขออีก เอ้ย นิ่งจัด นิ่งจัด เออ วายเข้าหน่อย ขออีก เออ วายแถวคู่ สุดยอด สุดยอด อะไรมันจะเบอร์นี้เนี่ย คูณห้าครับผม เอ้ย คูณหกสิ ขออภัยด้วยครับ โอ้รางวัลก้อนโตก็โตจริงๆฮะ สามแสนแล้วนะ เรามาด้วยทุนห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ยังไงซิยังไงซิ มาแล้ว เอ้ย วายเข้าสวยๆ วายอีกแล้ว ขออีก ขออีก เออ โคตรสวยอะจังหวะนี้ โอ้โห รางวัลก้อนโต อะไรก็หยุดเฮียไม่อยู่แล้วนะฮะ วันนี้ดวงเฮียก็มาอีกแล้วเช่นเคย แต่กว่าจะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมมาขนาดนี้ได้ก็เจ็บเอาเรื่องนะครับผม ไม่ใช่ว่าได้ทุกตานะฮะ เจ็บเหมือนกันครับผม เออ ไปกันต่อไปกันต่อยาวๆ ยังไงฮะ ยังไงฮะ อย่าหยุด อย่าหยุด เอ้ย นิ่งจัง นิ่งจัง สิบหมุนสุดท้ายนะฮะ อื้อหือ มันจะเป็นยังไงฮะ เก้าหมุนสุดท้ายนะฮะ เฮียจะจบหมุนที่เท่าไหร่นะครับผม อืม หน้าวายเข้าอีกแล้ว ยังไงฮะ ยังไงฮะ ยังไง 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 ทำไมมันนิ่งแบบนี้ หมุนสุดท้ายนะครับ หมุนสุดท้าย เราเหลืออีกหมุนสุดท้าย หน้าวายเข้าอีกแล้ว หมุนสุดท้ายแล้วครับ แม่ ได้คูณสองนิดเดียว อ่ะ สำหรับวันนี้เฮียก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบติดตามกดไลค์กดแชร์ ของกับเฮียด้วยนะฮะ ขอให้ทุกคนเฮงๆหมานๆเหมือนกันนะครับผม รักษาสุขภาพกันด้วย ในวันนี้เฮียก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับ